ฟัง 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 เสียงดังเริ่มมาอีกแล้ว ย่องเข้สะมอเร่อย่างแจ๋ว ขอเชิญเพื่อนแก้วละดำน้ำลงไปฟัง สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลง ญาติสนิทมิตรสหาย พี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายาย และท่านผู้ปกครองที่รักและคิดถึงทุกๆ ท่านนะครับผม ในช่วงนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันพุธวันที่ 29 อ้อ 29 เดือนกรกฎาคม ปี พ.ศ. 2563 นะครับ ผู้ปกครอง แล้วก็พี่ป้าน้าอาบางท่าน เล่านิทานก้อมนิทานสั้นๆ ให้ฟังสักนิดหนึ่งเถอะ คั่นเวลา เพราะว่าวันนี้วันพุธวันทำงานวันแรกนั่นเอง หยุดมาตั้ง 4 วันแล้ว ย่องเข้สะมอเร่ก็เอ้าจัดให้เป็นช่วงเล่านิทานเล็กๆ น้อยๆ นิทานก้อมนิทานสั้นๆ ตั้งชื่อเรื่องว่าตอน ผีนางไม้ เหตุการณ์จะเป็นจั่งใด จะเป็นเช่นไร โปรดติดตามได้ ณ บัดนาว นาว นาว อยู่มาวันหนึ่ง ก็คือวันนี้ วันนี้ก็คือวันพุธวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม 2563 นะครับ อ้าว เข้าช่วงบ่ายโมงแล้ว ปรากฏว่าบางคนได้ยินเสียงกำนันลีเคาะเกราะเพื่อเรียกประชุมด่วนอีกแล้ว ก๊อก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 พ.ศ. 2563 กำนันลีตีกลองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่ศาลาประชาคม ต่อไปนี้กำนันลีจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการละเขาสั่งมาว่า จุด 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 อ้าวละครับ โต๊ะติ๋มเจ้าแฝดเจ้าฝนก็เปิดประตูห้องประชุม จัดให้นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย สาวอีสานรอรักพี่น้องชาวหมู่บ้านตำบลร่ำรวยก็ทยอยทยอยไหลเข้าที่ประชุม เพราะว่าช่วงบ่าย 2 โมงแล้ว แสดงว่าลุงกำนันอาจจะมีเรื่องด่วนปรึกษาหารือนั่นเอง ก็ให้ความร่วมมือทุกคนนะครับ สักพักหนึ่ง รถตู้ของเจ๊มนจันทร์บัวเขียว พร้อมกับรถเบนซ์อาแปะเข้ามาจอดเคียงคู่กันที่หน้าศาลาประชาคม กำนันเขาออกไปต้อนรับเจ๊มนจันทร์บัวเขียวก็เปิดประตูรถตู้ พาหมู่คณะใหญ่ เข้ามาร่วมประชุมด้วย โอ้ สวัสดีครับ แหม เจ๊มนจันทร์บัวเขียวกดปุ๊บติดปั๊บยังกับอิตาจิมาเลย
ค่ะ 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 ก็กำนันโทรไปกับอาแปะนี่แหละ โทรมาให้มาร่วมประชุมกับกำนันด่วน พอดีจะไปขายหนังสือจังหวัดนู่นนี่นั่นก็เลยแวะเข้ามานี่ค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ เอาลงมาแล้วแตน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  ติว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  โอ้ ทิดแว่หมอผี คุณยายสายสะดือ เอ้ย คุณยายสายทอง โอ้ มาด้วย ยายยั่วมาด้วย
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ เชิญข้างในเลยครับ โอ้ บานซาวก็มา คอม เอา คอมก็มา คอมเป็นไงบ้างคอม ค่อยชั่วยัง
ไคแน่ค่ะ ไคแน่
เออ ไคแน่ ไคแน่ ดีแล้ว เออ หายไวๆ เด้อ เออ แล้วเลื่อนลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา แล้วหอบอะไรมาด้วยเนี่ย ห้อยอีหลองตองแต่งที่คอเนี่ย
อ๋อ ลอตเตอรี่เจ้าค่ะ ลอตเตอรี่
โอ้ เลื่อนลอยลอตเตอรี่ อุตส่าห์เอามาขายให้เขาด้วย
ก็ขายอยู่ เจ๊มนเพิ่นฮับกลางทางก็ฟ้าวมานี่ล่ะค่ะ
โอ้ ยังไม่ได้จะเปลี่ยนชุด เออ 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 เลื่อนลอยลอตเตอรี่ แล้วลอตเตอรี่ขายหมดหรือยังจ๊ะ
อ๋อ ยังอยู่ค่ะ
โอ้ เยอะไหม
เต็มแผงค่ะ
โอ้ น่าสงสาร น่าเห็นใจ ทำไมไม่ขายให้หมดซะล่ะ มันงวดไหนละจ๊ะ เลื่อนลอยลอตเตอรี่
อ๋อ ไอ้ที่ข้าน้อยเอามาขายนี่ มันเป็นลอตเตอรี่ของงวด 3 เดือนผ่านมาแล้วค่ะ
ว้าย โอ้โห สมชื่อเลื่อนลอยลอตเตอรี่ 3 เดือนผ่านมาแล้วก็เอามาขาย แต่มันมาขาย มันออกไปแล้วอะ
ครับ ก็เพื่อว่า 3 ใบบาทนี่จะได้เอาไปแช่น้ำดื่ม แช่น้ำสด รักษาทุกโรคค่ะ
โอ้ ลอตเตอรี่รักษาทุกโรค โอ้ย
หาสิ ผู้ใดซ้ำอกซ้ำใน ต้มลอตเตอรี่สแต็กได้ค่ะ
โอ้ ไม่สแต็กหรอกครับ โอ้ ต้มเถอะ โอ้ เอาขายเด้อ เอาขาย ขาย โอ้ แล้วก็โอ้ นี่บานเช้ามา อ้าว ครูเมมมากับเขาด้วยเหรอ
ค่ะ ครูเมมก็มาค่ะ ครูเมม
เออ ไม่สอนออนไลน์เลยครับ
อ๋อ พอดีเขาสับช่วงกันค่ะ
โอ้ สับช่วง เอาเชิญเลยครับ โอ้ นั่นเอาแปะลงมาแล้ว ไอ้สะ สาวีรักสาวักเลยนะ เข้าร่วมประชุมเลยนะ ประเดี๋ยวมันจะมึกจะค่ำนะ อ้วมาเพราะว่าเหตุตวงนะ โอ้ ครับ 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 เอา เชิญ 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 ทุกคนก็เข้าที่ประชุมนั่งเรียบร้อย ห่างกัน 2 เมตร 2 เมตร 2 เมตร แล้วก็มีผ้าแมสปิดปาก มีเจลล้างมืออยู่ที่ประตูเข้าห้องประชุม ทุกคนก็ปฏิบัติตามกติกามารยาท ทุกคนนั่งเรียบร้อย เสียงคุณยายมณี เอาชูจักรแลบูดถามซะแล้ว
แหม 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 กำนันเจ้าขา นี่มันบ่าย 2 โมงเลยจ้ะค่ะนี่มันเป็นเคาะเกราะเรียกป๊อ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 กอย่างกับฟักลาบประชุมอะไรเจ้าคะด่วนๆอย่างนี้
โอ้ครับครับครับคืออย่างนี้ อาแปะโทรเข้ามานะครับว่ามีเรื่องสำคัญเรื่องด่วน ให้อาแปะพูดดีกว่าขอเปิดประชุมเดี๋ยว ใครเปิดประชุมได้นะ แตนเปิดประชุมได้ไหมแตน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 
ได้ค่ะได้เดี๋ยวแตนแตนเต้นนั้นแต่สิเปิดประชุมค่ะเอาละค่ะ
ว่าแล้วแตนก็ยืนขึ้น
เปิดเบิงยามมื้อเช้าเปิดเบิงเปิดเบิงยามมื้อเช้าเปิดเบิงเด็กเด็กเปิดเบิงแล้วมาเบิงไก่ไก่มาเบิงไก่ไก่เปิดแล้วจ้ะค่ะ
โอ้โห ไอ้เปิดเบิงนี่ มันไม่เลิกสักทีนะ
บ่หรอกค่ะเปิดเบิงค่ะ
เอาเปิดก็เปิดเอาเปิดประชุมแล้ว เอาเชิญอาแปะ มีอะไรด่วนเหรอครับจึง ให้กำนันเรียกประชุมลูกบ้านด่วนเนี่ย ไอ้สัก คืออย่างนี้นะ คงยายมานี่นะ เดี๋ยวคงยายปักจักก็มานะคงยายตีลังกายิ้ม ก็มานะ คงยาย อังก็มานี่ คงยายบุงมาก็มาครบหน้านะคงยายทั้งหลายนะ แขกเทาอ่ะ
ค่ะค่ะขอน้อยแขกเท้าสาวสกุลอยู่นี่ค่ะ
ลีมักอ่ะ นักอ่ะ นักทายา ปักงังเงาอ่ะ
ค่ะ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 น้อยนัทยาปักกันเงาก็อยู่เนี่ยแหละค่ะ
ลีมักอ่ะ เอตุ๊กตาแบงล่า500อ่ะมาประชุมเขาไหม
มาค่ะ
อยู่ตั้งโคราชมาเซียวหรือ
ก็พอดี เว้นวรรคค่ะล่ามา
ดีมากนะกินทีละกรรมนะสไลด์ขี้กระตึกสไลด์หายไปด้วยนะค่ะโอ้ยกินทีละกรรม แล้วก็ ใครอีกล่ะลาทุกวันล่ะอยู่ศรีสะเกษอ่ะ
อ๋อล่าทุกวันก็มาค่ะ
คงนี้หลีมักนะเก่งภาษาปากีสนะ
แม่นล่ะค่ะ
แล้วมายังไงเนี่ย
ก็นั่งรถมาค่ะ
โอ้ไอ้สานั่งรถมานะเมื่อไรเหาะมาถอกจิกมานะดีมากนะให้ความร่วมมือดีนะ ใครอีกอะ แขกเถาอะ เอาไล่กิ่งซอยมานะนาริสลามาไหม
ค่ะโอ้ยกิ่งซอยอีกแล้วในสลาหนูนั่งอยู่นี่ค่ะ
ลีมักนะโอ้เจ้าเปรมก็มานะเจ้าวงทองก็มา แล้วใครอะชูไอชูกักนะ ตาโตก็มา ลีมากอะเห็นหน้าเห็นตาสกซึ่งนะ คืออย่างนี้นะโอ้ขอเข้าเรื่องเลยนะ
แหมอาแปะลีลามากจังก็เข้าเรื่องเลยนะเจ้าค่ะ หมากหล่นอีกแล้ว ยังไม่เกิดเลย เก็บมาใส่ปากดีกว่า เสียงโต๊ะติ๋มตีมือดังแปะ คุณยาย มันหล่นไปพื้นแล้ว กำมาใส่ปากได้ไง อ่ะ แม่เจ้าติ๋มนี่ หูไวตาไว อ่ะ
ว่าแล้วคุณยายก็ล้วงเอาคำหมากในปาก ซึ่งเก็บขึ้นมาจากพื้น ตอนนี้เข้าไปอยู่ในปากแล้ว ล้วงเอามาครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะแบ่งให้โต๊ะติ๋ม
แม่โต๊ะติ๋ม เอาไปคนละครึ่งนะ ว้าย ขี้เดียด ขี้เดียด บ่เอาดอก โอ้ จะขี้เดียด งั้นคุณยายกินเองก็แล้วกัน ยังไม่จืดเลย
เอา ครับ ครับ เอา เชิญ เชิญอาแปะเลยครับ เดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำ
คืออย่างนี้นะ อั๊วสักษานาจองนะ ไปนองค้างนะ กางเต็นท์ค้างที่ภูเขานะ ภูเขาที่จะไปนี่นะ
มันอยู่ระหว่างฉะเชิงเทรานะ นครนายกนะ ติดกับเขาเขียวเขาใหญ่นี่นะ อากาศดีนะ ตรงนี้นะ อากาศดีอะ มีใครสบายบ้างไหม
อั๊วจะจัดการให้หมด อาหารการกินเรียบร้อย ที่พงที่
ที่พักมาอะไรสิ อั๊วเตรียมเต็นท์ไว้นะ ทั้งหมดนะ 20 เต็นท์นะ ไปไล่ 20 คนนะ
ไปนอนคืนเดียวอ่ะ พรุ่งนี้สายๆ ก็กลับเดียวอ่ะ อั๊วจะออกค่าใช้จ่ายหมดนะ
รถบงรถบัสของอั๊วเอง โรงงานอั๊วเองนะ
แหม อาแปะใจดีจัง อาแปะมาค้าขายดีนะ แล้วก็โควิดมันยังไม่จางไปเลย
ใช่สิ ตรงเนี้ยนะ อั๊วสินค้าส่งออกไล่นะ ทั่วโลกนี้โลกหน้าเลยนะ โอ้โห แปะขายโลกหน้าด้วยเหรอครับ
ขายบางหมกแหละ
อาแปะส่งออกอะไรครับ โรงงานอาแปะอะถึงได้ขายดีขนาดนั้น
ไม่ใช่ขายดีนะ อั๊วขายไข่จิ้งจกต้มอะ ไข่จิ้งจกลวกอะ ขายดีนะ เอาหลอดดูดจุ๊บๆๆ นะ
โอ้โห ไม่อยากนึก โอ้โห ไข่จิ้งจกต้ม ไข่จิ้งจกลวกอีกแล้วอะ อ๋อ แต่ยกมือขึ้นมา
อ๋อ ไข่ขี้เกียจ เป็นตาแซ่บเนาะ อาแปะ เอาบักนุนไปแลกได้บ่
ไม่ต้องแลกนะ ว่าวังหน้าอั๊วจะส่งไปให้ลือนะ ดูดจุ๊บๆ นะ ไข่ลวกนะ จิ้งจกลวกนะ
อ๋อ ไข่จิ้งจกลวก เอ้า คิดแว่เนาะ ติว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 เนาะ คุณยายสายทอง คุณยายยั่วเนาะ โอ้ย สแตกบ่ลงดอก ว้าย ไข่ขี้เกียจลวกนี่แหม
มีใครสบายมั่งอะ สบายนะ 20 คนนะ ครึ่งรถนะ เดี๋ยวอั๊วจะโทรศัพท์ไปเรียกไอ้รถบัสจากโรงงานอั๊วมานะ ให้เขาเตรียมเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะ กาฟงกาแฟเครื่องดื่มนะ แล้วก็ไอ้ที่จะไปกินระหว่างอยู่ในป่าในเขานะ เป็นอาหารนะ ร้อนๆ นะ ซกๆ ร้อนๆ นะ มาม่าไวๆ อะไรก็อร่อยๆ นะ ไปกินต่างที่ต่างถิ่นนะ บางไร่ลกซักบางยากากนะ ทุกคนมองหน้ากันลัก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 
เอาอย่างนี้นะ คุณยายอังคุณยายปักจักคุณยายยิงยิ้มคุณยายบุญมากีลังกายิ้มไปไหมอ่ะ พวกเราก็ขออยู่ที่นี่แหละค่ะ เพราะว่ามีภารกิจค่ะ โอ้ดีมากอ่ะคุณยายไหนคุณยาย มานี่ไปไหมอ่ะ ยายมานี่ไปจ้ะไปจ้ะแหมเรื่องอย่างนี้โชคโชนคุณยายชอบอะไรจ้ะคะเอาดีมากนะแล้วทุกของนะเดี๋ยวใครไปนะครึ่งลกเลยนะ ชุกกิงชุกนองชุกเที่ยวชุกเร็วกันนะพรุ่งนี้เช้าเช้าสายๆนะกลับเดียวอ่ะแป๊บเดียวอ่ะนี่ก็จะค่ำเดียวอ่ะ ทุกคนมองหน้ากันเลิกลักเลิกลักเลิกลัก เดี๋ยว นั่งนะโอ้โทรเรียกลกเข้ามาเร็วนะ ว่าแล้วอาแปะก็ควักโทรศัพท์ขึ้นมา อาแปะก็กดตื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 ดแล้วแปะก็โทรศัพท์ อาโหล ทำไมไม่มีครึ่งอ่ะสายไม่มีครึ่งนะแถวนี้นะครึ่งไม่มีนะ สักพักหนึ่งเสียงทิดแว่สะกิดสะกิดอาแปะครับ อาแปะ ไอ้สัสเรื่องมีเรื่องอะไรอ่ะทิดแว่หมอผีอ่ะคราวที่แล้วนะ ช่วยอ้วไว้นะผีไผ่นำอ่ะอาแปะอาแปะ อาแปะเว่าโทรศัพท์ผิดข้างขน้อย ไปเอาด้านล่างขึ้นต้องเอาด้านนี้เว่าใส่ทางนี้ขน้อย ไอ้สัสว่าลืมอ่ะรีบล่องไปหน่อยอ่ะดีมากดีมากนะ สักพักเอาไปก็คุย เอามาเร็วนี้เลยนะ อย่าลืมเต็งนะ20 อันนะ แล้วเครื่องครัวนะน้ำลงน้ำรองน้ำสากาแฟเอามาด้วยนะเตากงเตาแก๊สอ่ะจัดให้เรียบร้อยนะ มาเดี๋ยวนี้นะหมู่บ้านร่ำรวยไงนะตามงร่ำรวยนะว่าคอยอยู่นะ เอาโอเคโอเคตืดเอาแปะแกบอกเตรียมตัวนะ รถสมาจก ภายใน10 นาทีแล้วนะเขากำลังเดินทางมาแล้วนะ เขารู้ว่าตั้งไงต้องไปแน่ๆนะใกล้จะถึงแล้วอ่ะ ใครที่จะไปนะ ออกไปนอกสารประชาคมนะเตรียมตัวขึ้นรถเร็วนะ ไม่ต้องเอาอะไรไปนะ ว่าออกค่าใช้จ่ายเองนะ เพื่อเลี้ยวอ้วนจะให้พ็อกเก็ตมังนี่นะคงละ500 500อ่ะ หูทุกคนตาโตคนละ500อาแปะหรอคะ แล้วคนที่ไม่ได้ไปเจ้าขาจะได้500ไหมคะ ก็ไล่500นะ ทอง600อ่ะ อ้วให้500แล้วทองอ้วมา600นะว้าย กำนันบอกโอ้ยให้500ทอน600โอ้ยเดี๋ยวต้องไปเรียนต่อศูนย์เด็กเล็กนะจะได้คิดทันนะโอ้ย เอาอ่ะสักพักเดี๋ยวรถบัสมาจอด เอาไปบอกไอ้ซ่าลกมาแล้วนะเจ๊มงจังโบเขียวอ่ะ ค่ะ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 เอาคณะใหญ่ขึ้นไปนะลกตู้ครึ่งหมดเลยนะค่ะค่ะค่ะเอานอกนั้นครึ่งแล้วนะ ลุงกำนันไปหมาย โอ้กับลุงเอากำนันขออยู่ที่นี่กับยายฉิมเก็บเห็ดละครับกับกำไนนี่แหละครับแล้วก็โต๊ะเต็มเจ้าแฝดเจ้าฝนคุณยายอังคุณยายปักจักคุณยายจิรกายิ้มคุณยายบุญมาอยู่ที่นี่แหละครับ หนูนลิศราก็คงจะไม่ไปนะคะ ไอแคกแคก ไอยานูนก็ไม่ไปค่ะ วราภาก็ไม่ไปค่ะ อยู่ที่นี่ละค่ะ เลี้ยงลูกค่ะ
ลีมักอะ เลี้ยงลูกนะ ไอแคกแคก ไอยานูนนะ อยู่กันนะ เอาของออกมาแล้ว ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้ว ว่าแล้วทุกคนก็หลั่งไหลกัน ใครที่ไปก็ออกมาขึ้นรถ ใครที่ไม่ไปก็ออกมาส่งจากศาลาประชาคม
ขอให้เที่ยวสนุกสนุกกันนะคะ
ทุกคนก็ขึ้นไปบนรถ รถออกแล้ว เพราะเวลามีค่า ไอ้สัส ไปถูกไหมนะโชเฟอร์ ว่าแล้วโชเฟอร์ก็สตาร์ทไปแล้ว รถใส่เกียร์ 1 2 3 เกียร์หมา เกียร์ 4 เกียร์ 5 ไปแล้ว รถพุ่งออกไป ไม่ต้องอาศัยจีจี้นะ จีจี้ไม่ได้เรื่องนะ ต้อง GPX นะ
โอ้ ครับ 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 อาแปะครับ
เดี๋ยวอั๊วเช็คคงก่อนนะ เจ้าเก่ามามะ เจ้าเปรมมา โอ้ มาเนาะ เก่ามา เปรมมานะ วงทองก็มานี่ ชูไอชูกักก็มานะ ลีมักนะ บักเบิกทั้งหลายก็มา ใส่ไล่ ใส่ไล่นะ แล้วก็ คงยายตื้อ คงยายยั่ว
ค่ะ ครับ ครับ ยายยั่วนั่งอยู่นี่กันยายตื้อเจ้าค่ะ
ลีมักนะ อ้าว ผู้เดียวนะ จะเข้า อั๊วบอกโปรแกรมนะ ไปถึงนะ อั๊วจะมีคงนำทางนะ พาขึ้นไปตรงกลางหุบเขานะ แล้วเราก็กางเต็นท์นะ เต็นท์นี่อั๊วจะมอบให้ตั้งแต่ลงรถนะ คงละหนึ่งหลัง หนึ่งหลังนะ มีฟูก มีที่นอนเรียบร้อยนะ แล้วก็ผู้เดียวนะ ทิกแว่นะ แล้วก็หนุ่มๆ นะ ป๋าหำมาไหม ป๋าหำก็มาครับ ช่วยกันนะผู้ชายนะ เฮียวุกอะ ครับ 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 เฮียสุละ อันนี้เฮีย แล้วก็เฮียหมูอะ หัวหลอกไฟนะ ครับ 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 ช่วยกันมานะ ยกเอาเครื่องครัวกันนะ เตากงเตาแก๊สขึ้นไปนะ เดี๋ยวไปต้มไปทำกับข้าวกินกันนะ ครับ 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 ว่าแล้วก็รถก็วิ่งมาถึงผ่านเข้าสู่ถนนนครนายก แล้วก็เลี้ยวเข้าไปทางฉะเชิงเทรา แล้วก็ทะลุไปทางเขาเขียว โผล่ไปถึง เกือบถึงเขาใหญ่ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง รถก็ถึงจอดที่เชิงเขา มีลานจอดรถอยู่ อาแปะก็บอก เอาลง ลง ลงไล่แล้วนะ เวลามีค่านะ ลง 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 เอา ทุกคนก็กรูกันลงมา
เอาทิกแว่หมอผีอะ เอาเต็นท์นะ มาแจกคนละอันคนละอันนะ
คงยายมานีนะ
ค่ะ ว่ายายมานีก็รับแจกค่ะ
ครับ ทุกคนก็ได้เต็นท์คนละหลัง คนละหลัง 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 ใครกางไม่เป็นนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราช่วยกันกางนะ แล้วก็ฝ่ายแม่ครัวนะ ใครเป็นแม่ครัวได้ แตน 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 กับติ้ว ติ้ว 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 เป็นแม่ครัวได้ค่ะ แล้วก็คอมด้วยค่ะ
ลีมากนะ อำพังนะ ช่วยกังนะ ลาวังนะ ช่วยกังนะ เจ้า แล้วก็เรื่องลอยนะ ลอตเตอรี่ ค่ะ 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 สีซอยกัน
ว่าแล้วทุกคนก็ขึ้นไปบนภูเขา เอานะ ผู้นำทางมาเรียบร้อย ไป ไป ไปตามเขาไปนะ
ไปทางไหนนะ คงนำทาง ไปทางนี้ครับผม ตามผมมาครับ
ว่าแล้วเขาก็พาขึ้นภูเขาไป เดินไปอีกครึ่งชั่วโมงไปถึงตรงกลางเขา มีเป็นแอ่งเขาลงมา แล้วก็มีหุบเขาทางด้านซ้ายมือ
เอาพักตรงหุบเขาตรงนี้แหละครับ ตรงนี้เหมาะละครับ
พอเป็นพื้นราบได้บ้างครับ ผมได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ตรงนี้แหละครับ
กางคนละเต็นท์คนละเต็นท์นะครับ ห่างกันประมาณ 2 วาแค่นั้นเองครับ
ผมได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ที่ปักเสาปักเสาครับ ลีมากนะ เอาค่าทิปไปนะ
ทิป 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 ผมให้ผมเท่าไหร่ครับ อันนี้วังนี้เอาไปก่อนนะ 1 บาทนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะ หรือมาเอาอีกบาทหนึ่งนะ เป็น 2 บาทนะ อ๋อ อาแปะให้ผม 2 บาทนะครับ ดีกว่าไม่ไล่นะ ไปหาเก็บได้ที่ไหนเลยอะ เศรษฐกิจอย่างนี้นะ
โอ้ ครับ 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 โอ้ ขอบคุณครับ ได้ 2 บาท พรุ่งนี้ได้อีก